สัญลักษณ์เดียวมันรถออกไปแล้วก็ดีดออกไปเลย คันเฮาอยากสร้างเฮาก็ต้องสร้างเลยครับ เฮาไทยเราขี่ข้านมกพอน้องตันบ่มีเวลาเฮาต้องสร้างมันก็ซอย นั่นเวลาไว้ครับ คันเฮ็ดจังมาหาเฮ็ดนี่บ่มีถือรบ บ่เห็นรวมแล้วมีแต่ครับแต่ว่าของผมแล้วนี่ผมก็ว่าของผมสัญญาณดีเลยแม่ ผมก็ว่าสัญญาณของผมดีอยู่เด้ครับเดี๋ยวนี้ ก็คิดว่าสัญญาณดีอยู่หรอก แม่บุญเพ่งบ่แม่แตงแม่เพ่งปรับไปใส่อย่างที่เลยครับคันแม่ตื่นแต่เช้าจังซี่ คันแม่ตื่นแต่เช้ากันหนึ่งเขาเว้าไฟแต่ตี 5จังซี่ ตี เพิ่นบ่เฮ็ด มันก็บ่ได้นะครับ บ่ไลฟ์สดไลฟ์สดเฮ็ดแบบใดคนจังสิเข้าไปเบิ่งมันก็ต้องมีเด้ ก็คือไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด วันนี้ครับว่าก็ในหัวข้อที่ว่าเฮาสะสมยอดวินาทีนะครับเฮาอาจสิบอกเป็นในตัว นายสัญญาณดีอยู่นะของผมแม่ว่าจังไหนของผมสัญญาณดีบ่ครับ พิมพ์บอกแน่10 วินาทีตะกี้มันตัดให้10 วินาที วันนี้มันสิตัดให้90 วินาที90 วินาทีมันก็ขึ้นปั๊บ แล้วมันจะขึ้นว่าถัด ครับ ยุ่งหลายครับยุ่งหลายเฮาต้องเอาผ้าหุ้มห่อไว้นะครับทั้งนี้มันมาแล้วเนี่ย มันไม่บอกเลยมันมาก็ไม่บอกเราใช้แต่ฮอตสปอตทั้งวัน 2-3 วันแล้วเนี่ย ก็โอเคนะครับ แต่ว่าเฮากันมันประหยัดค่าอะไรจ่ายเฮาบ่ต้องไปรอไทยเหนื่อยคือเก่าแล้ว จากง่ายๆเพิ่นก็เฮ็ดจากยากๆเพิ่นก็จะ2 ทุ่มจังซี่นะให้จื้อไว้แล้วเพิ่นสิมักอะไรจังซี่ส่วนมากคนสิไล่5 โมงบ่ายโมง3 โมง2 ทุ่ม ผู้ลางคนก็รถซุมื้อซุมื้อคือกันครับ ก็ว่าท่านรู้จักวิธีการเฮ็ดจังไดจังไดนะครับเขาสิส่งอีหยังแน่เฮ็ดอีหยังแน่ไปนะครับพี่น้อง เป็นไงมาจากโรงพยาบาลแล้วเหรอครับ นี่สู้สู้นะแม่เอ้ยสู้ไปสู้กันไปสู้สู้ให้กำลังใจอยู่อะไรมันก็ดีอยู่หรอกแต่เน็ตมันมาเสถียรแล้วก็โอเควันนี้จะตัดไลฟ์สดครับ พอวันไหนเราพูดดีๆก็มันเน็ตไม่ดีมันก็ลายมันก็อดสมภาษาเอาแค่ 5-6 คลิปอย่างนี้นะมันจะอยู่6 คลิปไปถึง8 คลิปนี่พอดีเลย ไม่มักโลภหรอก จะเอาวันละถ่ายภาพนิ่งลง ตรงที่ คุณกำลังคิดทำอะไรอยู่นะครับพี่น้อง หลังจากนั้นเขาก็ แม่นสิเอาบัก10 คลิปกะ15 คลิปก็ได้อยู่แต่ว่าบ่อยากเอาหลาย บ่เอาหลายดอก ทีมเข้าเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้แหละ วันนี้ได้ถ่ายจริงๆอ่ะคือ4คลิปนอกนั้นเป็นไลฟ์สดหมด หนาแล้วก็แจ้งใส แจ่มดีครับ ถ้ามีไปได้เฮ็ดเป็นท่านครับ ผมก็เห็นไม้อยู่นี่ผมจะเอาผ้าตีเป็นเย็บผ้าจีบการไลฟ์สดเลยนะครับจังมาหานี่ไลฟ์สดตั้งแต่ตี 5มานะครับตี 5มาเริ่มตี 5ตั้งเคียงนะครับ ตั้งจัด เขียนข้อความเขียนหัวข้อแล้วก็ มันก็เป็นช่วงอะไลฟ์ทีละชั่วโมงไม่เอายาวหรอกเอาทีละชั่วโมง4 ชั่วโมงครับ ไม่ได้หมดวันหรอกหมดมื้อหรอกเอาเขาจริงว่าไว้มันสีน้ำเงินขึ้นมันก็คือหลอกเลยแล้วมันก็ที่ขึ้นเข้ามาสร้างโพสนะครับ สร้างโพส ครับผมสร้างโพสเราเขาก็ เอาทีละชั่วโมงจบ จบ รัดจบไง จบไอ้ช่วงคนออกเขาเข้าช่วงไม่เห็นสิบวิเนี่ยไป เลยนะ มันเพียงสั่นไหมน้อง สู่ไปแล้วครับสู่ไป ซื้อเข้าไว้กะ ทำการไลฟ์สดเลยนะครับทำการไลฟ์สดกะ ซุมือเขาปรับเปลี่ยนเป็นช่วงละชั่วโมงแต่ก่อนเขาเปลี่ยนเป็นช่วงละ2 โมงมันเพลงให้แม่แสงทิพย์ เนี่ยผมไทยไว้อยู่เขา ก็สิประหยัดค่าไปหาไทยเขาตั้งแต่เขาไปไทยว่าอะไรเขาก็ไทยทีเดียวกับลงมาเลยมันบ่เกี่ยวข้องกับอันเรื่องผมพอกันยังมาแรงนะครับ ใน หัวข้อที่ว่า สะสมยอดหน้าที่นะครับ สะสมยอดหน้าที่แม่เสียงทิพย์นะ ก็ว่าเน็ตเราบ่ดีสัญญาณขาดหายครับว่าเป็นหยังแม่ ว่าเป็นหยังดอก แต่ แม่คอนบ้างมาแล้วแม่คอนจงจะรอกับ เขาคออยู่ละ <laughs> ครับ วันนี้มัวทำคลิปช่วยบุญเป็นไงแม่บุญเอ้ยแม่บุญพิงมาจากโรงพยาบาลแล้วหรือยังครับ ไปไหน อะไรมันก็ดีอยู่หรอกแต่เน็ตมันมาเสถียรแล้วก็โอเควันนี้จะตัดไลฟ์สดครับ พอวันไหนเราพูดดีๆก็มันเน็ตไม่ดีมันก็ลายทุกครั้งมาหาทีมหัวข้อคือครั้ง แล้วก็ไม่เก็บรายละเอียดต้องเขียนชื่อตัวเองเข้าตรงนี้สลักแตะเพิ่มเติมนะครับทีละชั่วโมงจบ จบ รัดจบไง จบช่วงคนออกเขาเข้าช่วงไม่เห็นแต่ว่าพอหลวงท่านเพิ่นฟังมาทั้งหลายเพิ่นคุ้มค่าอีหลีนะครับ สัญญาณดีว่าจ้าครับ ห้องแม่สัญญาณดีจริงแหละตั้งไทยที่กับสี่คลิปนะครับนอกนั้นเป็นตัดจากไลฟ์สดเบิดนะครับทั้งหมด7คลิปนะครับ คลิปสั้นเฮาไว้กันไปกดถึกใจมันก็สิได้นำมามันก็ดีดหากันได้เลยแม่ บอกทุกคนนะครับเด้อ จังลูกมาหาเนี่ยก็สิพยายามไปหาทุกคนทำภาษาโฮมแรงกันนะครับเราจะมาเก็บสะสมยอดนาทีกันตรงนี้นะครับ อาจจะบอกเคล็ดลับต่างๆให้เพื่อนๆรับทราบทุกคนนะครับ การมาจากหาที่หา มาจบ6 โมงดีครับ เขาอาจจะพัก จาก6 โมงมาหอด7 โมงเขาก็มาเริ่ม7 โมงไปจบวันนี้แหละจะลงอีก เพราะเราเคยลงวันละ2 ครั้งไงมันจะถี่กันโพด มันจะถี่กันไป8 คลิป เราอยู่7-8 คลิปเท่านั้นแหละไม่ออกเยอะหรอก10ก็ไม่เอาทำได้ก็ไม่เอาครับ มันจะมีว่าเกี่ยวกับ ลบโพสหรือว่า อีหยังเนี่ยละ ไม่ได้ไทยไว้ เห็นอยู่มันมีถังขยะคือกันนั่นละที่แม่ไล่สวนสิแม่ก็ สิบอกเด้อสิบอกตั้งใจเด้อยังไม่ทันออกไปนี่เด้อสิบอกทุกคนเด้อ ตั้นไล่สด พ่อน้องตั้นสมว่าพ่อน้องตั้นล่ะไล่สดปั๊บนี่ แต่คือให้ มัน เฮาสิกดว่า วันว่าถ้าเสียล้อเข้าไปเบิ่งเนี่ย ก่อนที่ไล่สดเฮาก็ต้องไป ยิงโพสต์ซะก่อน เขียนโพสต์ว่า เหลี่ยม เฮาสิเอาหน้าเฮาไทยคันทั้งไทยเฮาดีเฮาก็เอาทั้งไทยคันเฮาว่าทั้งหน้าดีคำบอกเฮาดีที่แรก เพิ่นบ่เฮ็ด มันก็บ่ได้นะครับ บ่ไล่สดไล่สดให้แบบใดคนจังสิเข้าไปเบิ่งมันก็ต้องมีเด้ ทำภาษาโฮมแรงกันนะครับเราจะมาเก็บสะสมยอดนาทีกันตรงนี้นะครับ อาจจะบอกเคล็ดลับต่างๆให้เพื่อนๆรับทราบทุกคนนะครับ การนำก็ได้เห็นอันนั้นน้องเรียนก็เล็กไป ท้ายไป ท้ายไล่สด มันก็ต้องมีคนหนึ่งล่ะบอก ให้แม่เข้าไปตรงนี้เด้อให้พ่อน้องตั้นแม่น้องตั้นพ่อน้องตั้น ให้แม่ทุกครั้งมาหาทิมหัวข้อคือครั้ง แล้วก็มาเก็บรายละเอียดต้องเขียนชื่อตัวเองเข้าตรงนี้สลักแตะเพิ่มเติมนะครับ ครับแม่อาจจะเป็นกำเนิดแล้วแม่ ขันบ่เป็นกำเนิดกับแม่สัญญาณคำทั้งแม่บ้านแม่ล่ะเพราะว่าผมใส่เน็ตเป็นรายเดือนเลยแม่ ไม่มีปัญหามาหาเนี่ย <laughs> มาหาไม่มีปัญหา <laughs> ครับผมสวัสดีตั้งสิมาเบา ในการ ตื่นขึ้นมาครับ ตื่นขึ้นมา คือ พวกการไปหาเพื่อนทันทีเลยครับ หลงกลอีกแล้วเน็ต หลอกมาหาอีกแล้วนะครับทักทายคุณเตือนใจนะครับ เตือนใจ ธนาต่างๆครับเพิ่นบ่ให้มันผิดกฎระเบียบชุมชนเพิ่นนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็ ครับ หน้าเราก็แจ้งใส แจ่มดีครับ ถ้ามีไปได้เฮ็ดเป็นท่านครับ ผมก็เฮ็ดไม้อยู่นี่ผมสิเอาผ้าตีเป็นเย็บผ้ากีบว่า พอเฮากดคำว่าสร้างโพสแล้ว มันสิขึ้นปั๊บเลยพอเฮาล็อกตัวไลฟ์สดไปแล้ว ไลฟ์สดเนี่ยมันสิไปว่าเด้ไปใน stream ว่าเด้ ลงวิดีโอ4 นาทีได้โอ้ยเพราะว่ามัน ลงวิดีโอ 3-4 นาทีไม่ได้เพราะว่า ก็ดีอย่างหนึ่งมาไลฟ์สดแล้วก็ตัดออกนะเด้อ ใส่น้องเจ้าของเนี่ยเนาะความสะอาดดีๆอยู่มันเป็นโล่งรถเนี่ย ผมเบียดกันไปซื้อทางหลังไม่แต่เครื่องมือไหมครับ ไม่แต่กระดาษแต่คาร์บอนมีแต่ถุงคาร์บอนห่อม่วงมันก็เครื่องไม้เครื่องมือพวง ใจจะซึมน้ำหาบ่ได้